ครับก็กลับมาต่อกับ Monster Paradise กันเลยนะครับ ตอนที่ 97 เล้งเยี่ยนชิน เลื่อนระดับ ระหว่างวันที่สองในเมืองปาฉี หลินฮวงพาหลินชินไปยังสถานที่ซึ่งมีอาหารชั้นเลิศและสนุกสนานไปกับการเที่ยวเล่นในเมือง เช้าวันจันทร์ หลินชินตื่นขึ้นมาตอน6 โมงเช้า ทำให้หลินฮวงต้องตื่นแต่เช้าตรู่เช่นกัน เพราะว่าเธอส่งเสียงดังขณะที่เธอกำลังเตรียมตัวอยู่ในห้องนั่งเล่น เขาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าและพาหลินชินไปกินอาหารเช้าที่ชั้นล่าง เมื่อใดที่หลินฮวงพักที่โรงแรม เขาจะต้องคิดถึงอาหารที่โรงแรมสเตเบิล บุฟเฟ่อาหารเช้าในโรงแรมแห่งรสชาติแห่งในอาหารเช้าโรงแรมแห่งนี้รสชาติไม่เลวเลย แต่ก็เทียบไม่ได้กับอาหารที่โรงแรมสเตเบิล หลินฮวงจึงไปยังแผนกต้อนรับเพื่อเช็คเอาท์ทันทีที่พวกเขาทานอาหารเสร็จ และเก็บของเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่พวกเขาออกจากโรงแรม เขาพาหลินชินไปที่ร้านกาแฟซึ่งเขาเคยมาก่อนหน้านี้ เขาได้รับการต้อนรับด้วยกลิ่นหอมสดชื่นของกาแฟซึ่งทำให้เขารู้สึกตื่นตัว จากนั้นเขาก็ถามพนักงานว่า คุณช่วยบอกหน่อยได้ไหมครับว่าร้านนี้ปิดกี่โมง ค่ะ เราจะเปิดตลอด 24 ชั่วโมง คุณสามารถมาได้ทุกเวลาที่คุณต้องการค่ะ พนักงานหญิงตอบอย่างเป็นมิตร โอ้ ดีจัง ผมขอกาแฟดำหนึ่งแก้ว หลินฮวงยักคิ้ว และหันกลับไปถามหลินชินว่า น้องอยากจะดื่มอะไร กาแฟต้องขมแน่ๆ มีเครื่องดื่มอย่างอื่นไหมคะ หลินชินมองที่เมนูและสังเกตเห็นว่าไม่มีเครื่องดื่มไม่มีคาเฟอีนเลย เราเพิ่งจะเปิดตัวกาแฟน้ำผึ้งเมื่อไม่กี่เดือนมานี้ มันเป็นเครื่องดื่มที่หวานนะคะ พนักงานหญิงกล่าวแนะนำ โอเค งั้นหนูเอาอันนั้นแก้วหนึ่งค่ะ หลินชินพยักหน้า ต้องการอะไรอีกไหม พวกเรามีของหวานด้วยนะคะ ของหวานด้วยนะคะ สำหรับผมไม่เอาแล้วล่ะ แล้วน้องล่ะ หลินฮวงมองไปที่หลินชิน หนูไม่เอาค่ะ เรายังอิ่มจากอาหารเช้าอยู่เลย หลินชินส่ายหัว ถ้าอย่างนั้นกาแฟดำหนึ่งแก้ว และกาแฟหนึ่งน้ำผึ้งหนึ่งแก้วนะคะ พนักงานหญิงทวนเมนูอีกรอบ หลังจากที่จ่ายเงินเสร็จเรียบร้อย หลินฮวงพาหลินชินไปนั่งที่โต๊ะ ซึ่งมีร่มกางไว้บังแดด ดวงอาทิตย์ตอนเช้าทำร้ายดวงตาของพวกเขา นี่เป็นครั้งแรกที่หลินฮวงสามารถเพลิดเพลินไปกับด้านที่สวยงามของโลกได้โดยไม่ต้องกดดัน เมืองปาฉีในตอนเช้าเงียบสงบ มีผู้คนน้อยมากเดินอยู่ที่ลานพลาซ่า อย่างไรก็ตาม เมืองนี้สวยงามมาก ถ้ามีมอนสเตอร์น้อยลงในโลกนี้ ผู้คนจะสามารถมีชีวิตอยู่อย่างสันติราวกับสวรรค์บนดิน เขาจ้องมองไปที่ดวงอาทิตย์เป็นเวลานานและถูกขัดจังหวะเมื่อพนักงานนำกาแฟมาให้เขา เขาจิบนิดนึงแล้วขมวดคิ้ว หลินชินสังเกตเห็นและถามว่ามันแย่เหรอ มันขมเกินไปหน่อย หลินฮวงตอบคำถามของเธอ พี่ดื่มของหนูแทนก็ได้นะ แล้วเอาของพี่มาให้หนู หลินชินดันเครื่องดื่มไปให้เขา ไม่เป็นไร พี่ชอบกาแฟขมๆ หลินฮวงปฏิเสธข้อเสนอของเธอ โอ้ หลินชินจึงรีบจิบเครื่องดื่มของเธอ และหลินฮวงก็เห็นดวงตาของเธอเป็นประกายขึ้นมา มันอร่อยมาก ดีแล้ว แต่อย่าดื่มมากเกินไป มิฉะนั้นน้องจะนอนไม่หลับในตอนกลางคืน หลินฮวงเตือนเธอ หลินชินกำลังรู้สึกพอใจในเครื่องดื่มของเธอนั้นทำให้เธอไม่ได้ฟังสิ่งที่หลินฮวงเตือน 3 นาทีต่อมา หลินชินก็ดื่มเครื่องดื่มจนหมด และเธอเอาหลอดออกจากปาก และใช้สายตาดุจลูกสุนัขที่น่ารักของเธอถามพี่ชาย พี่ หนูขออีกแก้วหนึ่งได้ไหมคะ พี่คิดไว้แล้วเชียว คืนนี้ก็พยายามข่มตานอนให้หลับแล้วกันนะ พี่ใจดีที่สุดเลย หลินชินวิ่งเข้าไปในร้านกาแฟและไม่นาน เธอก็เดินกลับมาหาหลินฮวงด้วยแก้วกาแฟขนาดใหญ่ หลินฮวงจ้องที่เธอ เธอแลบลิ้นของเธอและพูดกับหลินฮวงว่า พี่ไม่ได้บอกว่าหนูไม่สามารถสั่งขนาดใหญ่พิเศษได้ อย่ามาหาพี่ละกันถ้าคืนนี้นอนไม่หลับ หลินฮวงเข้มงวด หนูจะเล่นเกมถ้าคืนนี้หนูนอนไม่หลับ หลินชินพยักหน้าและพูด หลังจากที่เขาดื่มกาแฟจนหมดแล้ว หลินฮวงก็อ่านข่าวในเครือข่าย หัวข้อของข่าวได้ดึงดูดความสนใจของเขา หัวข้อข่าวคือ ลูกสาวของตระกูลเล้งกลายเป็นระดับหลุดพ้นขณะที่อายุเพียง 18 ปี เขาคลิกไปที่ข่าว มันคือเล้งเยี่ยนชินนั่นเอง หลินฮวงอ่านบทความข่าวและรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับประวัติครอบครัวของเล้งเยี่ยนชิน เธอมาจากตระกูลที่มีอำนาจมากที่สุดใน6ตระกูลราชวงศ์ของเขตเจ็ด ข่าวเขียนไว้ว่าตระกูลพวกเธอมีอำนาจมากมายนับตั้งแต่ยุคใหม่ประมาณ 800 ปีมาแล้ว ไม่น่าแปลกใจว่าทำไมสมบัติโบราณจึงไม่มีความหมายอะไรสำหรับเธอ หลินฮวงเคยได้ยินเกี่ยวกับหกตระกูลราชวงศ์มาก่อน แต่เขาไม่ทราบว่าครอบครัวของเล้งเยี่ยนชินเป็นหนึ่งในนั้นด้วย ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมตระกูลหลี่จะต้องขอโทษตระกูลของเธอแน่นอน พี่ชาย นี่คือเล้งเยี่ยนชิน คนที่ส่งพัสดุมาให้พี่เหรอ หลินชินดูข่าวที่พี่ชายกำลังอ่านอยู่ อายุแค่ 18 เอง และพี่เขายังเป็นระดับหลุดพ้นแล้ว ว้าว พี่รู้จักพี่สาวคนนี้ได้ยังไงคะ พี่เดินตามกลุ่มของเธอ เมื่อตอนที่พี่เดินทางเข้าไปในป่าลืมเลือน หลินฮวงกล่าวสั้นๆ แล้วทำไมเขาถึงต้องส่งของมาให้พี่ด้วยล่ะคะ หลินชินอยากรู้ พี่ซื้อของบางอย่างจากเธอ แต่เธอไม่ได้นำมันไปด้วยในตอนนั้น ดังนั้นเธอจึงส่งพวกมันมาให้เมื่อเธอกลับถึงบ้าน หลินฮวงคิดเรื่องโกหกอย่างรวดเร็ว พี่ซื้ออะไรมาจากพี่สาวเหรอคะ หลินชินถามต่อ ทำไมน้องถึงถามคำถามมากมาย ดื่มกาแฟของน้องไปเลย หลินฮวงกล่าวว่ายิ่งเธอมีส่วนร่วมในการสนทนา เธอจะต้องอยากรู้มากกว่านี้ อย่างน้อยพี่ได้ขอลายเซ็นของพี่สาวไว้ไหมคะ หลินชินถามอีกครั้ง ไม่ พี่ลืม ใช่ ขอลายเซ็นของพี่สาวให้ด้วยนะคะ ในครั้งหน้า แน่นอน พี่จะขอเธอ ถ้าเราได้พบกันอีกครั้ง หลังจากตกลงกับหลินชิน หลินฮวงก็ลังเลจะส่งข้อความไปหาเล้งเยี่ยนชิน ข้อความสั้นๆมากเขียนว่ายินดีด้วยนะ กับการเลื่อนขั้นเป็นระดับหลุดพ้น เล้งเยี่ยนชินไม่ตอบและในเวลาต่อมา หลินฮวงก็ปิดอุปกรณ์สื่อสารของเขา เขาขี้เกียจรอ พวกเขากำลังดื่มกาแฟในขณะที่รอยานบิน และในขณะนั้นมีการแจ้งเตือนจากแหวนของเขา เขาเปิดมันและมันเป็นข้อความจากเล้งเยี่ยนชิน ขอบคุณค่ะ ตอนนั้นฉันกำลังอาบน้ำอยู่ ฉันจึงไม่ได้ตรวจสอบข้อความของฉัน มีอะไรเกิดขึ้นล่ะ น้องสาวของผมหยุดพักยาวดังนั้นผมจึงกำลังพาเธอไปเที่ยวเมืองเชียงกง หลินฮวงตอบในทันที นายมีช่วงเวลาที่ยากลำบากมาก่อนหน้านี้ ดังนั้นมันจะดีมากมายหากนายได้พักผ่อนสักหน่อย ฉันก็กำลังจะไปพักผ่อนร่างกายของฉันในอีก2-3 วันข้างหน้า ฉันจะไปที่เขต3 เล้งเชี่ยงชินบอกหลินฮวง มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะกลายเป็นระดับหลุดพ้น คุณสามารถได้รับการพักผ่อนขอให้สนุก หลินฮวงตอบ ขอให้นายสนุกเหมือนกัน หลินฮวงปิดอุปกรณ์และอดที่จะยิ้มออกมาไม่ได้ เมื่อหลินฮวงมีเวลาท่องเที่ยว เขาก็เดินทางไปยังสถานที่ท่องเที่ยวระดับบี ขณะที่เล้งเยี่ยนชินผู้เป็นราชวงศ์กลับสามารถเดินทางไปได้ทุกที่ทุกเวลาที่เธอต้องการ วันหนึ่งฉันจะต้องกลายเป็นระดับหลุดพ้นและเดินทางไปยังเขตอื่นๆ หลินฮวงสัญญากับตัวเอง ก็จบลงมาแล้วครับกับ Monster Paradise ตอนที่ 97 เดี๋ยวมาพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ